สวัสดีค่ะทุกคน พี่แป๋วนะคะ วันนี้นะคะพี่แป๋วมาที่ห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ได้เจอเครื่องที่จะมาวัดเท้าเรานะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนใช่ไหมนี่นะคะคือของ Score นะคะ Doctor Score นะคะพี่จะทำเลยนะคะเขาบอกว่าให้เราขึ้นไปนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะนิ่มมากเลยนะคะ Can you come here? อ่าแล้วก็ touch touch to start โอเค แล้วเราก็พุทเท้าไว้ตรงนี้เลยนะคะ เท้าไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ขึ้นมาดูนะคะ test ตรงนี้เลย โอเค before นะ เราก็ทำนี้เลยนะคะ นี่คือการวัดเห็นไหมคะ เขาก็จะมีการวัดของผู้หญิงของผู้ชาย นี่คือวัดเท้าพี่นะคะ โอเค เขาบอกให้เราทำแบบนี้นะคะ What about this? Yes. Before your feet move to yellow. What am I? Feet move to yellow. What's going on? I don't know how to do. Thank you, we got it. นี่นะคะเขาก็บอกว่าเขาได้ได้ของพี่มาแล้ว Put your hand on. โอเค เราก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ เขาได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาบอกให้เราวางเท้า โอเคนะคะ left โอเค นะคะ เขาก็ได้แล้วนะคะ นี่คือการวัดนะคะ โอเค Do you read? Yes. เขาก็จะถามเราเป็นระบบเลยนะคะ ดีมากเลย โอเค Right now complete, right? Okay, your custom fit number ของพี่นะคะ ซี เอฟ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นตัวสีเหลือง Why is right for you? Will your custom how I can do it? Send me address. Okay.
Send me address. How? Huh? Hit it? No, I can't. อีเมลนะคะ เราก็ใส่อีเมลเลยนะคะ C H A N โอ้ย แก้ไม่ได้อีก เอ้า What's going on? I can't do anything. มันเป็นเครื่องที่แบบว่าติ๊งตองมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้คือกำลังจะใส่ อ่ะโอเค กำลังจะใส่ This three อือฮึ แล้วพี่ก็จะใส่เป็น C H อ้าว why I cannot I can't this anything คือเครื่องมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคนะคะ อือฮึ อ๋อ I cannot. Okay, that's it. That's fine. Click to learn more. เครื่องมันแย่มากเลยค่ะ มัน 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 อือฮึ <laughs> H เครื่องมันช้าน่ะ A โอเคค่ะ แล้วเราก็จะ เนี่ยนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งอีเมลไปให้เรานะคะ บ๊ายบายค่ะ